กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้ออีกรอบเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับหวานใจอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับช่วงฮานอยเด้อ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะกลับมาพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะกับช่วงฮานอย ก็มื้อนี้ก็หวานใจก็สิได้ลงคลิปสามรอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีหวยลาวนำเนาะมื้อนี้เนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงปังๆกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอ ภาวนาให้แตกทั้งสี่หน่อยให้กับพี่กับน้องเลยเด้อ ขอให้เข้าบนล่างจากรอบสองรอบก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะขอเราได้ อันค่ากับข้าวรอบเย็นเด้อขอภาวนาเนาะ หวานใจก็ให้แนวทางแล้วก็สิมาลุ้นช่วยพี่ช่วยน้องอยู่นี่แหละ <laughs> ถ้าแนวทางเข้าก็ดีใจเนาะก็เฮาก็สิ มีกำลังใจนะเนาะพี่น้องเนาะบางมื้อก็ น่ะ โทรศัพท์เบาๆหน่อยดู
เดียนแต่เอ้ยบ่นเอ้ยอินหอยะ เนี่ย
เฮาก็สิมาปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็เข้ามาแล้วก็ขอให้ ได้รับโชครับลาภออกไปเนาะขอให้ได้ค่ากับข้าวกันรอบเย็นก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเนาะ มื้อเช้าเฮากับปังกับนิเคอิหุ้นไปแล้วเฮาก็สิมาปังกับฮานอยต่อ โอ้ย กินกินส้มนะ เขียนปากกาเออปากกาอยู่ข้างกระลง <laughs> เข้ามาแล้วกันเนาะ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ อัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหวานใจได้เด้อเนาะเวลาที่มีแบบว่ามีหยังสิ สิโอ้ลมกับหวานใจเนาะก็สามารถเนาะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ ขอให้รับโชคลาภออกไปเด้อเนาะ เมื่อวานนี้พี่น้องเนาะฮานอยเนาะเมื่อวานก็เป็นไปได้เนาะคือหวานใจได้เว้าเนาะมาหกสองแล้วก็มาหกสอง <laughs> แบบนั้นแหละค่ะก็คือหวานใจได้เว้าเนาะถ้าตัวใดที่ว่ามันออกไปแล้วเนาะพี่น้องอย่าสะล่าใจเนาะเพราะว่าฮานอยนี้มันหยังก็เป็นไปได้เบิดเนาะบางทีก็บางมื้อก็ออกตัวเดิมๆซ้ำๆคือกับสมมุติว่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานออกแบบใดค่ะสมมุติว่าบางครั้งก็ มือแบบมือสองมือแบบว่าออกคล้ายๆกันเลยเนาะฮานอย มักสิเป็นแบบนี้แหละเนาะ มันหยังก็บ่แน่นอนแต่จังใดก็อย่ามื้อนี้ขอให้แตกทั้งสี่หน่อยให้กับพี่กับน้องเด้อ บ่แตกทั้งสี่หน่อยก็ขอให้แตกบนล่างจากรอบสองรอบเนาะถ้ามันมาแบบนี้เราก็ ก็สังเกตเบิ่งก็เวลาที่แนวทางเข้าเนาะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์หรือว่าของน้องหวานใจเนาะแต่ถ้าท่านใดท่านหนึ่งเข้าเนาะก็สิเข้ามาทั้งสองท่านเลยก็ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ ขอให้ได้ค่ากับข้าวออกไปเด้อมื้อนี้เด้อฮานอยมื้อนี้ก็สิขอภาวนาให้ปัง กับหวยลาวพร้อมเนาะก็หวยลาวก็เมื่อ รอบที่แล้วเนาะหวานใจก็ให้ก็ให้หนึ่งเนาะหวานใจก็เฮ็ดได้หนึ่งแต่ว่า แต่หวานใจเจาะให้บ่ถึกโตเท่านั้นเองเนาะก็ก็คือว่าให้ท่านใดที่ จะเล่นแต่แนวทางของหวานใจเนาะก็ ก็สามารถวิ่งลูดได้เนาะก็บางท่านก็ อาจสิเล่นกับ อาจารย์แน่แล้วก็เล่นอันของหวานใจแน่ก็เลยว่า เฮาสิไปรูดทั้งสองท่านเนาะเฮาก็บ่ไหวแม่นบ่เนาะก็ทุนก็อาจสิมีจำกัดแน่เฮาสิไปแบบทุ่มกับแนวทางของผู้ใดผู้หนึ่งก็เนาะเฮาก็แบบมันมันอาจจะเสี่ยงเฮาก็แบบ safe ๆไว้เนาะ แต่จั่งใดก็ขอให้เข้าทั้งสองท่านแหละ <laughs> บ่ว่าสิเป็นของหวานใจหรือว่าแนวทางของอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้เข้าทั้งสองท่านแล้วก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างให้กับพี่กับน้องเด้
จะได้กันมาโหบุญเรียกอะเพื่อน
อ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้
โชคขึ้น
ฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ แนวทางมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับหนึ่งเด้อแนวทางฮานอยฮานอยมื้อนี้เนาะ
เอามา
อันนี้เฮ็ดอันหวานใจเฮ็ดได้ศูนย์กับหนึ่ง ก็มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเด้อ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะวิ่งลูดหนึ่งเจาะหนึ่งก็มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปดเด้อ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปดเนาะพี่น้องเนาะวันนี้หวานใจกะเฮ็ดได้ศูนย์กับหนึ่งเด้อฮานอย ก็ขอให้มาทั้งสี่หน่อยให้กับพี่กับน้องได้เด้อเนาะ เพราะว่าท่านสิไปจิ้มไปเจาะตัวใดก็ขอให้แตกตัวที่หวานใจได้เจาะให้แล้วก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะก็
มันมา มาอู
อวยพรให้เด้อ
มาอยากมาอยากนอนใส่
แล้วก็ สิภาวนาในใจเช่นกันเนาะภาวนาให้พี่ให้น้องเนาะได้
โอ้ก็มาบ้านสองลบเลยเพื่อเลย
ได้ค่ากับข้าวรอบเย็นแล้วก็มื้อนี้ก็ขอขอขอให้ไปเตกถึงหวยลาวนำได้เด้อมื้อนี้เนาะก็หวานใจก็สิให้มาสองงวดแล้วก็ก็ถือว่ามัน ถ้าสมมุติว่า ก็อยากให้เข้าตัวตัวอันตัวเจาะตรงๆหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็บางครั้งเราก็ ก็คือรอบเมื่อกี้หั้นก็เสียดายเสียดายเฮ็ดได้หนึ่งแต่ว่าเราเจาะให้บ่ถูกตัวเนาะแต่ถ้าเจาะฮอด ตัวที่มันเนาะมันก็สิออกมาตัวที่เราเจาะให้ก็บ่เนาะพี่น้อง <laughs> ก็อยากจั่งใดก็ ขอภาวนาให้แตกอันเราขอให้เข้าตัวบนให้กับพี่กับน้องได้เด้อเนาะ ก็ถ้าบ่เข้าบนล่างก็ขอให้เข้าตัวบนเนาะเพราะว่า หวานใจก็ จะอันอยากให้พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะเพิ่นก็บางท่านเพิ่นก็อาจจะเข้ามาติดตามช่องของหวานใจเนาะเพิ่นก็ เพราะว่าหลังๆหวานใจก็อาจสิให้เข้าอยู่แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็จะซื้อแต่อันตัวบนเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นก็บ่ได้ซื้อตัวล่างคือกับอัน พี่ป้าน้าอาทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยก็แบบแบบเรามีแบบว่ามีทั้งบนทั้งล่างนี่ก็คือว่า ได้อันได้เปรียบสุดๆเลยถ้าว่ามันบ่มาส่วนหลายก็เนาะสังเกตเบิ่งถ้าหวานใจให้แบบ มักสิออกตัวกลับแม่นบ่พี่น้องก็อย่าลืมกลับเด้อเนาะ
ไม่มี
บ่ว่าสิเป็นฮานอยหรือว่าหุ้นหรือว่าหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะท่านเจาะตัวใดก็ต้องกลับนำเนาะก็บ่แม่นว่าอันนี้เราก็ เราก็บ่ได้รู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะเราก็บ่ได้อั่น เห็นว่า อัน ตัวใดสิมาตัวตรงบ่ตัวใดสิมาตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะก็อันนี้ก็คือว่าเราเฮ็ดได้ออกมาแบบนี้เราก็ ก็ก็เลยเจาะให้แบบนี้เนาะ
มันทำอะไรเปี้ย
ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอขอให้ได้รับโชครับลาภขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะขอให้ ได้ค่ากับข้าวรอบเย็นก็ก็ดีใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เนาะท่านถึงฝากถึงท่านที่ว่าเข้ามาชมคลิปของหวานใจครั้งแรกเนาะก็ บ่มีที่จะซื้อจะจิ้มก็ อันหวานใจก็ขอแนะนำเนาะร้านทรัพย์ร่ำรวยที่หวานใจได้อั่นแนะนำไปทุกๆมื้อเนาะทุกๆรอบทุกๆวันเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปอุดหนุนร้านทรัพย์ร่ำรวยนำเด้อเนาะก็ เพิ่นก็จะให้เครดิตพิเศษก็คือว่า ซื้อครบหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปเนาะก็จะได้ อัน อันเครดิต อันฟรีเนาะห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลูกค้าใหม่เด้ออันนี้คือว่าเพิ่นก็ให้กำลังใจ กับทุกๆคนนั่นแหละเนาะก็
มายองโก้
หวานใจก็ได้หาสิ่งดีๆมาให้เนาะหาบ้านที่ว่ามั่นคงปลอดภัยแล้วก็จ่ายจริงจ่ายชัวร์เนาะให้กับพี่กับน้องแล้วก็
ว่าน ที่บาราเลย ที่บาราเลยมัน เฮ้ย เฮ้ยกันฟังโก้อะไรคือมือสุกโกะหนูนะ
จะหาโชคหาลาภมาให้พี่น้องนำเด้อเนาะก็เข้ามาแล้วก็ฝากเด้อเนาะฝากร้าน ก็คือว่าเพิ่นก็
มือมือสุกโกะหน่งอ่ะเจ้าลาว
อัน
พ่วง
นิสัยดีเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เคยเข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นก็อาจสิรู้ดีเนาะว่าเพิ่นก็โอนไวจ่ายจริงเนาะพี่น้องเนาะคือว่ามั่นคงปลอดภัย
อ่า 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 เต็มเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเจออันเจอเจอ
<laughs> อันนี้ก็หวานใจกับอาจารย์ก็ได้เนาะ
อ่านสุกโกะ
ก็ได้หาบ้านดีๆแล้วก็ แนวทางดีๆมาให้ก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะ
พูดหน่อยนะ ไม่เป็น บอก
เฮงๆปังๆกับแนวทางมื้อนี้เด้อเนาะก็ขอให้แตกทั้งสี่หน่วยแล้วก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างจักสองหน่วยสามหน่วยก็ได้เนาะ
โอ้ ไม่
อวยพรให้เด้อขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้
คุณแม่วันนั้น